ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่โคเรียนทาวน์นะคะ ก็เราจะไปกินที่ร้าน Viking Viking ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน 30 นาที
มาแล้วถึง 20
ไม่เรานัดกันเที่ยงใช่ไหมตอนนี้คือ
มา
เพราะฉะนั้น
เวลา
มา เจ้าของร้าน
ไปไหนอ่ะห้องน้ำเหรอ ห้องน้
ไอ้เต้าเจ้าของร้าน นั่งตรงนี้ก็ได้นี่นั่งรอคิว สามชั้นอ่ะ
สามชั้นไปเยอะแล้ว
อันนี้ไส้นะคะไส้ รักไส้รักพุง นี่ จิ้มกับน้ำจิ้มก่อน ฮัลโหลพบกับคลิปของ YuiUr อีกแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้ YuiUr จะพาทุกคนนะคะ ไปกินอาหารเกาหลีค่ะ อยู่ที่โคเรียนทาวน์นะคะ ตอนนี้เราก็นั่งรอเพื่อนอยู่ เพื่อนยังมาไม่ครบนะคะ เลทมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ย ก็เดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่โคเรียนทาวน์เลย ตอนนี้สมาชิกของเราก็2คนแล้วนะคะ นัดกี่โมง นัดกี่โมงคะ
แฟมบอกว่าอยู่ แฟมกำลังจะออกมา
พวกมึงนัดกันกี่โมงพวกกูมาถึงตั้งแต่นี่
แฟมบอกว่ากำลังจะออกมาจะรอไหม
ก็มาดิ
ประมาณ1 ชั่วโมงนะแฟมบอก
1 ชั่วโมง
แต่มันจำกัด1 ชั่วโมงครึ่ง
มันจะกินใช่ไหม
แฟมจะกินใช่ไหม จะได้รอ
รอค่ะ ถ้าจะกินด่วนเลยค่ะ
ถ้าจะกินจะมาจะรอ
ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะยังไม่ตื่น
เดี๋ยว 30 นาที
อ๋อโอ้ยนี่
นี่30 นาที
มาแล้วถึง
ไม่เรานัดกันเที่ยงใช่ไหมตอนนี้คือ
20 มา
เพราะฉะนั้น
เวลา เวลาคนไทย
ถ้าเย่เราจะได้กินสตาร์บัคฟรีนะคะทุกคน
เวลาคนไทย
เวลาคนไทยเดี๋ยวเดี๋ยว
เวลาคน
ฟิวสรุปว่าเราก็จะได้กินสตาร์บัคฟรี เพราะว่ามีคนมาช้า 30 นาที 30 นาทีนั่นก็คือสตาร์บัค1แก้วนะคะ ระหว่างที่รออีก 1สปีชีส์ที่กำลังมา
รออีกหนึ่ง
ซึ่งจะต้องรอไปอีก1ชั่วโมงถึงจะได้กินข้าว
ไปหาอะไรกินต่อ
นะลองท้องลองท้องเนี่ยเขาชวนเราแล้ว
ป่าค่ะ โกระหว่างรอ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปที่โคเรียนทาวน์นะคะ ก็เราจะไปกินที่ร้าน Viking Viking ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน กินได้เท่าไหร่นะ ชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าลายอาหารเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าปุ๋ยเคยไปกินร้านนี้อยู่ใช่ปะ
2-3 ครั้งนี่แหละ
โอ้ไปกินมา 2-3 ครั้งแล้วนะคะแล้วเพื่อนแนะนำบอกว่าร้านเนี้ยโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านไวกิ้งที่โคเรียนทาวน์กันค่ะ
ใส่บุฟเฟ่
นี่ไงลงสะพานลอยตรงนี้ใช่ปะ นี่แล้วก็โคเรียนทาวน์ก็อยู่ตรงนี้เองนะคะทุกคน คือในโคเรียนทาวน์อ่ะต้องบอกว่าร้านอาหารเยอะมาก ก็จะเป็นร้านอาหารเกาหลีทั้งนั้น นี่ อาณาจักรอาหารเกาหลี เลยไป go
มันจะอยู่ข้างในสุดอ่ะ
ของเราอยู่ข้างในสุดใช่ไหม ต้องตามเธอนี่อาณาจักรร้านอาหารเกาหลีอยู่ในนี้หมดเลยป่ะ
โอ้จะสุดจะอยู่ฝั่งเขา
อันนี้มัน359ร้านไวกิ้งตรงนี้นะคะได้คิวไปแล้วร้านก็จะอยู่ข้างหน้าลิฟต์เลยอยู่ลึกสุดเลยนะคะชั้น1ของโคเรียนทาวน์โคเรียนทาวน์ก็จะมีประมาณ3ชั้นปะ ประมาณ3ชั้น มีร้านนึงอ่ะอยู่ชั้น3อร่อยมากคืออร่อยจริง แต่ว่าวันนี้เป็นกินเป็นบุฟเฟ่ต์ดีกว่าปิ้งย่างนะคะเพราะว่าเพื่อน request ค่ะ จริงๆแล้วนางก็คือเป็นหุ้นส่วนของร้านนี้แหละความจริงแล้ว ก็เลยหลอกเพื่อนมากิน <laughs> ใช่ไหม <laughs> คือ มาบ่อยจนจะเป็นหุ้นส่วน
โอ้ยทักตลอดทางเลยถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ยุ้ยบอกให้เช็คบอกว่าเชื่อได้ไหมเชื่อแฟมได้ไหมก็ให้เช็ค
เนี่ย ไม่กล้าคุยในไลน์กลุ่มนะ กลัวโดนด่า
เพราะว่าเรากลัวโดนด่าเราก็เลยแอบคุยกันสองคน
ก็เลยแอบไปคุยกัน2 คนค่ะ <laughs> ถึงไหนแล้ว
โอ้ได้ค่ะ
ป่าค่ะเชิญค่ะเชิญนะเมนูอาหาร
ไหนอะ
น้ำจิ้มเหรอ
ใช่แล้ว
มีแค่2อย่างใช่ปะ น้ำจิ้มมี2อย่าง เดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มก่อนได้ปะ
มีหนังหมูด้วยนะ
3ชั้นอ่ะ
สามชั้นไปเยอะแล้ว ดูกับปุ๋ย
อันนี้คือ
อันนี้เราไม่รู้ว่า อ๋อหมู เอาไหม อย่างละนิดละหน่อยไม่รู้
คืออะไรมัน เอาไปเถอะ
อร่อย
กิมจิ อันนี้ซุปสาหร่าย ขอถ้วยก่อนนะแป๊บนึง เอาไหม ซุปสาหร่าย อันที่เอามาก็คือ เอาแต่ของที่ตัวเองชอบนะแล้วดู ลายอาหารเยอะ
นั่นนำน้ำเปล่าให้อยู่
น้ำไว้
แต่ดีเนาะเขาห่วงสุขภาพเราเขาไม่ให้
พอแล้ว หุบปากไม่ได้
คือมากินอะไรอย่างนี้นี่กูคือแบบไม่แตะผักเลย
ต้องอ้าปากกว้างมาก
มันนึกถึงแหนมเนืองอุดรนะคะ ถ้าจะกินอย่างเงี้ย ฟิล
ชำนาญการ
ไส้นะคะไส้ รักไส้รักพุงนี่ จิ้มกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี้ว่าแบบ เพื่อนแฟมบอกว่าน้ำจิ้มเอ้ยเพื่อนปุ๋ยค่ะไม่ใช่เพื่อนแฟม คุณปุ๋ย ไส้นุ่มมากปุ๋ยแบบ เคี้ยวได้เคี้ยวง่าย นี่ซุปกิมจิจะบอก สามชั้น ดีมาก ตัดเลี่ยนได้ดีมาก
ไส้ดีไส้ดี
ด้วยแต่ไม่ใส่ ฉันอยากกินผักเฉย
ใส่ด้วย อุ้ย
สุขภาพ
สตรี
ๆมูใดเนี้ยเห็นว่ากันนะ
อ๋อ
หั่นพอดีเลย มืออาชีพ
แฟนบอกว่าขอใหญ่
นี่แหละมันต้องหั่นแบบนี้แหละแบบนี้
ก็คำประมาณ
อันนี้ก็คือคอลลาเจนนะคะ
หนังหมู
หนังหมูคอลลาเจน เอาดีๆนี่ น้ำจิ้มจะหมดแล้วอ่ะน้ำจิ้มอันนี้อร่อยนะมันเป็นแบบออกแนวน้ำจิ้มสุกี้ อร่อย ไส้ย่างมันนุ่มมาก ไส้ย่างเป็นเมนูที่ชอบมากเพราะว่ามันนุ่มมากจริงๆ กินเสร็จรีบตาม แล้วก็กินผักตาม
ต้องกินเหมือนในเกาหลีนะคะ
เออมัน
เอาเนื้อมาไว้ข้างหน้า
เสร็จแล้วต้องซดซุปต่อ วิธีการกินที่ถูกต้องแบบฉบับของฉันคนเดียว เน้นผัก ผักคลอส
อืม
ไหนวะผักคลอส นี่เหรอแพม
อืม
ผักคลอสนะคะ ของโปรดของคุณปุ๋ยเขา
ใช่ค่ะ
เนี่ย ให้เธอ เพราะว่าเธอชอบกินผักคอส
ต้นใหญ่ไป
แต่พอราคาแพงอยู่กินได้เลย
กินผักอะไรกินผัก
ต้องกินหมูลงก่อน
ผักคอสมันจะน้ำเยอะ
นี่คือไทยสไตล์ผักคอส
มันจะไม่เลี่ยน แต่ถ้ากินต้นๆมันหน่อยเออนั่นแหละมันจะแข็ง
อันนี้คือไทยสไตล์ใช่ไหม ใช่ เพราะว่า ผักมันกรอบจริง
ตอนเด็กฉันกินบ่อย
เดี๋ยวมันเพิ่งบูมเมื่อไม่กี่ปีเอง
สดแล้วก็กรอบมาก
ตอนเด็กคุณแม่ชอบซื้อที่โกลเด้นเพลทมาให้กิน
อะไรนะ โกลเด้นอะไรนะ
ผักมันสดแล้วก็กรอบมากปิ๋ว ผักคลอส มาเพื่อกินผักคลอสอย่างเดียว
ขอ
ปะค่ะไปหาแอร์กัน
ทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ต้องปิดกันแค่นี้นะคะสำหรับคลิปการมากิน
หมูย่างเกาหล
ที่ โคีเรียนทาวน์นะคะ ร้านเยอะมากใครที่อยากจะมากินอาหารเกาหลีแบบ คิดว่าน่าจะแบบ <laughs> น่าจะต้นตำรับได้หรือเปล่านะคะ
จัดเต็มเหรอ จัดเต็มแบบเกาหลีแท้
แต่ก็คิดว่าน่าจะต้นตำรับอยู่นะคะ แต่ว่าต้นตำรับแบบถูกปากคนไทยนะคะ ก็มาที่โคเรียนทาวน์นะคะ ที่เดียวก็คือครบจบเลยแล้วแต่ร้านนะคะ แต่ว่าร้านเนี้ยที่เรามากินก็คือร้านไวกิ้งนะคะ แนะนำไหมคะ
ๆแนะนำค่ะมี
อร่อยค่ะ ลายอาหารเยอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาให้หมด เพราะว่ามันจำกัดเวลากินนะคะ ชั่วโมงครึ่งเราก็เลยรีบๆนิดนึงนะคะ เน้นกินไม่เน้นถ่ายนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ผู้แนะนำนะคะ อันยอง อันยอง
คุณคันแทนาฮีค่ะ
อันยองอันเซโย
หยุด